บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ บทประยุกต์ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีนะครับน้องๆป .6 ทุกคนวันนี้เนื้อหาคณิตศาสตร์นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของบทประยุกต์อยู่เนื้อหาบทประยุกต์เข้าสู่เรื่องสุดท้ายแล้วครับบทประยุกต์เนี่ยเนื้อหาเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับคำว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะพบเห็นทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์โรงเรียนนะครับหรือว่าตามธนาคารนะครับต่างๆมาดูกันก่อนนะครับเรื่องของดอกเบี้ยและการกู้ยืมเนี่ยมันจะมีคำศัพท์นะแล้วก็มีความหมายของคำศัพท์ต่างๆที่เราต้องรู้จักนะครับอันดับแรกครับคือคำว่าเงินต้นนะครับเงินต้นคือจำนวนเงินที่เรานำเงินนี้ไปฝากหรือว่าเราต้องการเงินจำนวนนี้ในการกู้ยืมครับนะอีกทีนึงนะเงินต้นก็คือจำนวนเงินเริ่มต้นที่เรานำเงินจำนวนนี้ไปฝากหรือจะเป็นจำนวนเงินที่เราได้รับจากการกู้ยืมก็ได้นะครับอันนี้คือเงินต้นนะถัดมาครับดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็คือผลประโยชน์ครับนะที่เราจะได้รับจากการนำเงินไปฝากแล้วดอกเบี้ยคิดจากอะไรครับดอกเบี้ยเนี่ยคิดมาจากอัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยก็คือเป็นข้อตกลงหรือข้อกำหนดนะครับในการจ่ายดอกเบี้ยมีข้อสังเกตนิดนึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราจะคิดเทียบกับเงินต้นเป็นระยะเวลา1ปีเพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าครับสมมุตินะครับมีนักเรียนคนหนึ่งครับเขาก็เก็บเงินจากค่าขนมเนี่ยแหละครับได้มีเงินเก็บอยู่100บาทนะเก็บเงินค่าขนมไป100บาทครับเขาก็นำเงิน100บาทเนี้ยไปฝากธนาคารครับนะเก็บเงินได้100บาทครับค่าขนมดังนั้นเนี่ยถ้าเราจินตนาการเราเป็นนักเรียนคนนี้เงิน100บาทนะครับที่เราเอาไปฝากธนาคารเงิน100บาทเราจะเรียกว่าเงินต้นครับนะสมมุติว่านักเรียนคนนี้นะครับเก็บเงินได้100บาทครับ100บาทตรงนี้เรียกว่าเงินต้นพอเขาเดินไปถึงธนาคารครับเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าถ้าจะฝากเงินตอนนี้เนี่ยได้ดอกเบี้ยนะครับได้อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีหรือร้อยละ1นั่นเองนะอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้คือร้อยละ1ครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ธนาคารเขาประกาศมานะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้ร้อยละเท่าไหร่นะอัตราดอกเบี้ยอันนี้เรากำหนดเองไม่ได้นะครับธนาคารเขาจะเป็นคนกำหนดนะ 1% อ่ะเด็กคนนี้เอาเงินไปฝากเนี่ย100บาทนี่เราเรียกเงินต้นอัตราดอกเบี้ยธนาคารกำหนดคือ 1% หมายความว่ายังไงครับอัตราดอกเบี้ย 1% หมายความว่าถ้าเราฝากเงิน100บาทครับสิ่งที่เราจะได้มาเป็นผลประโยชน์ก็คือดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยนี่คือผลประโยชน์ที่เราจะได้จากการฝากเงินนะแล้วธนาคารแห่งนี้กำหนดว่าดอกเบี้ย 1% จริงไหมดอกเบี้ย 1% หมายความว่าถ้าฝากเงิน100บาทเขาก็จะได้ดอกเบี้ยมา1บาทครับ นั่นก็คือเมื่อเวลาผ่านไป1ปีครับเด็กคนนี้ที่นำเงินไปฝากเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเงิน100บาทที่เป็นเงินต้น นะแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยเพิ่มเติมมา1บาท สรุปครับเมื่อผ่านไป1ปีเด็กคนนี้จะมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่าเขาก็จะมีเงิน101บาทครับ อีก1บาทที่เกินมาครับตอนแรกมี100ทำไมตอนหลังเป็น101ก็คือได้จากอะไรนั่นเองครับได้จากสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ย นะอันนี้คือตัวอย่างการฝากเงิน มีอีกตัวอย่างหนึ่งครับสมมุติว่า เราอยากใช้เงินครับ เราเลยตัดสินใจไปกู้เงินจากธนาคารหรือกู้เงินจากสหกรณ์ก็ได้ครับ สมมุติว่าเราอยากกู้เงินสัก 1,000 บาทแล้วกันครับอยากกู้เงิน 1,000 บาทครับ เงิน 1,000 บาทเนี้ยสมมุติว่าเราเดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วบอกขอกู้เงินหน่อยครับช่วงนี้ต้องการใช้เงินมากเลยครับขอกู้เงิน 1,000 บาท 1,000 บาทเราก็จะเรียกว่าเงินต้นครับ เงินต้นก็คือเงินที่ธนาคารเนี่ยให้กับเรามาครับ ธนาคารก็ให้เงินคุณไป1,000 บาทนะช่วงนี้ต้องการใช้เงินธนาคารก็ให้เงินเรามายืมมาก่อน 1,000 บาทนะธนาคารครับคิดอัตราดอกเบี้ยครับ 5% หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเกิดเรายืมเงินธนาคาร100 บาท นะสิ้นปีนะครับครบ1ปีใช้คำว่าครบ1ปีแล้วกันเราจะต้องจ่ายเงินธนาคารเพิ่มนะครับเป็นส่วนของดอกเบี้ยไปอีก5บาท นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายืมเงินธนาคารมา 1,000 บาท เราจะต้องเสียดอกเบี้ยครับ เราจะเสียดอกเบี้ย50 บาท หมายความว่าครับเมื่อครบกำหนด1ปีครับเงินที่เราจะต้องจ่ายคืนธนาคารเนี่ยเราจะต้องจ่ายคืนธนาคาร 1,000 กับอีก50 บาทครับ ทีนี้เราสังเกตตัวนี้นะครับเมื่อสิ้นปีต้องจ่ายเงิน 1,000 กับ50 บาทเอ๊ะ50 บาทที่มันเกินเนี่ยมันเกินมาจากไหนก็เรายืมเงินแค่ 1,000 บาทนี่ทำไมสิ้นปีเราต้องคืนตั้ง 1,000 กับ50 บาท50 บาทที่เกินมาเป็นส่วนของดอกเบี้ยครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือความสัมพันธ์นะครับระหว่างคำว่าเงินต้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ดอกเบี้ยครับที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมรวมไปถึงการฝากเงินนะฮะมาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าครับ ตัวอย่างโจทย์ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณพ่อครับ นำเงิน 50,000 บาทไปฝากธนาคารถ้าได้ดอกเบี้ย1% ต่อปีครับเมื่อครบ1ปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดและจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดมาดูคำนี้ก่อนครับดอกเบี้ย1% เนี่ย อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยนะเป็นสิ่งที่ธนาคารกำหนด โจทย์ข้อนี้สามารถทำได้2แบบเหมือนเดิมครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้หรือจะทำเป็นเศษส่วนก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับแบบแรกครับเราจะทำโจทย์ข้อนี้ด้วยวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะถ้าเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราเริ่มจากตรงนี้ครับดอกเบี้ย1% ต่อปีเนี่ยความหมายของมันคืออะไรครับดอกเบี้ย1% เนี่ยหมายความว่าครับ ความหมายของเขานะครับหมายความว่าถ้าฝากเงินครับ100 บาท เราจะได้ดอกเบี้ย1 บาทครับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตอนนี้น่าจะคล่องแล้วนะครับน่าจะชินแล้ว ถ้าเกิดเราบรรทัดที่2ของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเราจะคิดต่อ1หน่วยจริงไหม ก็คือฝากเงิน1บาทครับจำนวนดอกเบี้ยที่ได้ก็ต้องน้อยลงนะน้อยลงก็เอามาหารครับก็จะกลายเป็น1ส่วน100บาท ฝากเงิน1บาทนะครับก็จะได้ดอกเบี้ยนะ1ส่วน100บาท โอเค100บาทปุ๊บ ข้อนี้ครับโจทย์บอกว่าคุณพ่อครับนำเงินไปฝากเท่าไหร่โจทย์บอกว่าฝากเงินข้อนี้เราฝากเงิน 50,000 บาท เพราะฉะนั้นก็จะได้ดอกเบี้ยครับ1ส่วน100แล้วก็คูณด้วย 50,000 คิดแบบคิดเศษส่วนปกตินะครับ0ตัด0ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบว่าได้ดอกเบี้ย500บาทครับ อันนี้คือได้ดอกเบี้ยนะครับ โจทย์ข้อนี้โจทย์ถาม2คำถามจริงไหมครับ คำถามแรกก็คือได้ดอกเบี้ยเท่าใดนะครับได้ดอกเบี้ยเท่าใดเราก็ตอบแล้วครับว่าได้ดอกเบี้ย500บาทครับ คำตอบที่1เราได้แล้ว คำตอบที่2ครับจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดนะจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดเนี่ยเราต้องนำดอกเบี้ยตัวนี้ครับมารวมกับเงินต้นด้วยนะครับ นะไม่ใช่ว่าแบบสิ้นปีนะครับเหลือเงินอยู่500บาทอันนี้ไม่ใช่นะครับบางคนทำเลขทำออกมาคำนวณออกมาปุ๊บได้500ตอบ500เลยอันนี้นี่ผิดนะครับ นะ ถ้าเขาถามว่าจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดเนี่ยต้องเอาเงินต้นที่เรามีตอนแรกไปรวมกับดอกเบี้ยที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินรวม ก็คือ 50,000 ครับ ที่เป็นเงินต้น แล้วก็บวกกับ500ครับ คิดเลขออกมาจะกลายเป็น 50,000 กับ 500 ครับ ดังนั้นสรุปแล้วครับมีเงินรวมก็คือตอบ 50,500 บาทครับนี่คือคำตอบครับ ข้อที่ 18 นะครับเราทำด้วยวิธีแรกก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำด้วยวิธีที่2นะครับคือการคิดเป็นเศษส่วนนะครับ อันนี้ก็บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับจดให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาทำวิธีที่2กันนะมันทำได้ทั้ง2แบบเลยนะครับโจทย์แบบนี้ วิธีที่2ครับ เป็นการใช้เรื่องเศษส่วนเข้ามาช่วยนะคำว่าร้อยละ1นะดอกเบี้ยร้อยละ1เนี่ย ร้อยละ1เนี่ยถ้าเขียนนะครับเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เป็นเศษ1ส่วน100ครับ นะฮะคำว่าดอกเบี้ยร้อยละ1เนี่ยคือเศษ1ส่วน100เดี๋ยวตรงนี้ขอเขียนนิดนึงนะครับดอกเบี้ย เงินฝากหรือดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเราจะคิดเทียบกับเงินต้นเสมอนะครับดอกเบี้ยอีกทีนะดอกเบี้ยเงินฝากหรือดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเราจะคิดเทียบกับเงินต้นเสมอครับร้อยละ1นะครับก็คือ1ส่วน100ของอะไรครับอ้าวของอะไรของเงินต้น นะอีกทีนึงร้อยละ1นะครับของอะไรครับของเงินต้น ของใช้เครื่องหมายอะไรใช้เครื่องหมายคูณของเงินต้นเงินต้นกี่บาทเงินต้น 50,000 เราก็คูณด้วยเลขอะไรครับ 50,000 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ออกมาทันทีครับว่าได้ดอกเบี้ย500 บาท นะฮะได้ดอกเบี้ย500 บาทถ้าได้ดอกเบี้ย500 บาทครับเงินรวมก็คือ เอาเงินต้น ก็คือ 50,000 เนาะ รวมกับดอกเบี้ยอีก500ครับ คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น 50,000 กับ 500 บาทครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ นี่คือคำตอบครับจบแล้วครับ ทำได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ ข้อที่18ก็เสร็จแล้วนะครับมาดูตัวอย่างต่อครับข้อที่19ครับ ข้อที่19ครับเขาบอกว่านำเงิน 2,000 บาทครับไปฝากธนาคารนะได้ดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปีแต่ข้อนี้สิ่งที่ต่างจากข้อ18คือเขาฝากกี่ปีครับเขาฝาก2ปี นะข้อนี้เขาฝาก2ปีนะครับ โจทย์อยากรู้ว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดครับและจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดคืออย่างนี้ครับถ้าเราเจอโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราฝากนะครับได้ดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปี หมายความว่า1ปีได้ดอกเบี้ยร้อยละ2แล้วถ้าเกิด2ปีล่ะครับ2ปีเนี่ยเราก็นำดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละ2ไปคูณด้วย2นะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ครับได้ดอกเบี้ยก็คือนะฮะ2คูณด้วย2ครับ2ตัวแรกคือร้อยละ2 2ตัวที่2เป็นเวลา2ปีก็คือได้ดอกเบี้ยร้อยละ4หรือ 4% นั่นเองครับ ได้ดอกเบี้ยร้อยละ4ก็คือ 4% นั่นเอง ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทำวิธีเดียวขอทำเป็นแบบเศษส่วนละกันนะครับ ถ้าได้ดอกเบี้ย 4% ต่อปีเนี่ยขอทำเป็นเศษส่วนก็คือ 4% ครับ ดอกเบี้ยของเราคือ4ส่วนอะไรครับ 4% ก็คือเศษ4ส่วนร้อย ดอกเบี้ย 4% คือเศษ4ส่วนร้อยครับแต่ว่าอย่าลืมดอกเบี้ยคิดเทียบจากเงินต้นนะครับ 4% คือ4ส่วนร้อยนะครับ4ส่วนร้อยของอะไรครับของเงินต้นของก็คือคูณนะคูณกับใครครับคูณเงินต้นคูณกับ 2,000 คิดเลขออกมาครับ0ตัด0 0ตัด0นะครับคิดเลขออกมาได้80ครับ เพราะฉะนั้นก็คือตอบว่าได้ดอกเบี้ย80บาท นะถ้าได้ดอกเบี้ย80บาทครับ ก็คือจะมีเงินรวมทั้งหมดนะครับ 2,000 แล้วก็บวกกับ80ครับ ออกมาเป็น 2,080 บาทครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ครับตอบว่าได้ดอกเบี้ย80บาทครับแล้วก็ได้เงินรวม 2,000 กับ 80 บาทนั่นเองครับ จุดที่ต้องสังเกตข้อนี้ก็คือเขาฝากเป็นเวลา2ปีนะครับ1ปีได้ดอกเบี้ยร้อยละ2นะถ้า2ปีก็คือจะได้ดอกเบี้ยร้อยละ4นะครับขั้นตอนการคำนวณก็ทำแบบเดิมนะครับร้อยละ4คือ4ส่วนร้อยนะคิดเทียบกับเงินต้นก็คือเอาไปคูณกับเงินต้นนั่นเองนะครับ4ส่วนร้อยคูณด้วย 2,000 ได้80ได้จำนวนดอกเบี้ยออกมานะตัวอย่างข้อที่19เรียบร้อยนะครับข้อที่19เนี่ยระหว่างจดสังเกตโจทย์ไปด้วยนะครับโจทย์ข้อนี้สิ่งที่แตกต่างคือฝาก2ปีนะ ถ้าข้อ19เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูข้อที่20กันครับมีอีก1จุดที่จะต้องสังเกตนะฮะ ข้อที่20ครับพอเราเห็นโจทย์ข้อที่20ปุ๊บจะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อที่20เนี่ยเหมือนโจทย์ข้อที่19ทุกอย่างเลยครับ นะนำเงิน 2,000 ไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปีเป็นเวลา2ปีนะครับจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดและจะมีเงินรวมในธนาคารเท่าใดแต่ครับโจทย์เพิ่มคำคำหนึ่งขึ้นมาครับคำว่าคิดดอกเบี้ยทบต้นนะ ถ้ามีคำคำนี้ขึ้นมาในโจทย์นะครับหมายความว่าเราจะต้องคิดแยกช่วงเวลาในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละปีนะเราจะไม่สามารถคิดโดยการนำดอกเบี้ยร้อยละ2เนี่ยมาคูณ2ได้นะครับ คำตอบที่ได้จะไม่เท่ากัน คำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะมีระยะเวลาสิ้นสุด นะครับแล้วก็คิดในปีถัดมานะถ้าเราเจอโจทย์แบบดอกเบี้ยทบต้นวิธีทำเราจะทำแบบนี้ครับอันดับแรกเราต้องคิดปีที่1ก่อนครับ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับจะได้เข้าใจคำว่าดอกเบี้ยทบต้นด้วยนะครับ ถ้าเราเจอโจทย์แบบดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเราต้องคิดทีละปีนะค่อยๆคิดทีละปีปีที่1ครับดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยร้อยละ2นะดอกเบี้ยร้อยละ2เนี่ยดอกเบี้ยนะครับ 2% เหมือนเดิมนะครับดอกเบี้ย 2% เนี่ยก็คือ2ส่วน100ดอกเบี้ยคิดกับอะไรครับคิดจากอะไรครับคิดจากเงินต้นจริงไหมครับดอกเบี้ยเราจะคิดจากเงินต้นเงินต้นข้อนี้ก็คือ 2,000 บาทนั่นเองก็คือคูณด้วย 2,000 ครับ อันนี้เราทำขั้นตอนนี้เราทำเหมือนข้อที่19นะครับขั้นตอนเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้เราคิดแค่1ปีก่อน นะก็คือนำดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยเนี่ยก็คือ 2% คือ2ส่วน100นะอยากรู้ว่ามีดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็คือคูณกับเงินต้น นะครับอันนี้ทำเหมือนเดิมนะได้ออกมาเป็น40บาทครับ จะได้ออกมา40บาท ดอกเบี้ยปีที่1เนี่ยได้ดอกเบี้ย40บาท เงินรวมอะครับ เงินรวมกันก็คือจะต้องนำเงินต้นที่ไปฝากรวมกับดอกเบี้ยจริงไหมเพราะฉะนั้นเงินรวมกันเมื่อสิ้นปีคือ 2,000 กับ40บาท นี่คือเสร็จปีที่1ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติเรานำเงิน 2,000 บาทไปฝากนะครับได้ดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปีเมื่อหมดปีครับเมื่อเวลาผ่านไป1ปีนะครับเวลาผ่านไป1ปีปุ๊บเราจะมีเงินในธนาคาร 2,000 กับ40 บาทครับนะ40 บาทที่เพิ่มมาคือส่วนของดอกเบี้ยแต่พอเข้าปีที่2ครับ ปีที่2เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ปีที่2เนี่ย ดอกเบี้ยยังเหมือนเดิมครับดอกเบี้ยร้อยละ2อยู่นะครับดอกเบี้ยก็ยัง 2% ดอกเบี้ยยัง 2% อยู่เหมือนเดิมนะครับ 2% คืออะไรครับ2ส่วน100แต่ว่าครับ การนำไปคิดกับเงินต้นข้อนี้ เงินต้นของเราอ่ะไม่ใช่ 2,000 บาทแล้วครับ เงินต้นไม่ใช่ 2,000 บาทแล้วเงินต้นของเราจะกลายเป็น 2,000 กับ40ทำไมเงินต้นเป็น 2,000 กับ40ครับเพราะว่าเมื่อเสร็จปีที่1เนี่ยเรามีเงิน 2,000 กับ40 บาทจริงไหม นะครับพอเสร็จปีที่1มีเงิน 2,000 กับ40 บาทขึ้นปีที่2มันเหมือนกับว่าเราเอาเงิน 2,000 กับ40 บาทไปฝากใหม่อีกทีนึงนะครับเงินต้นมันเปลี่ยนนะเงินต้นตอนนี้ไม่ใช่ 2,000 แล้วเงินต้นคือ 2,000 กับ40เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคิดดอกเบี้ยปีที่2การคิดดอกเบี้ยทบต้นนะครับเงินต้นเนี่ยจะต้องนำเงินรวมนะครับในงวดก่อนหน้านี้เอามาคิดเป็นเงินต้นใหม่อีกทีนึงนะถ้าคิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย เงินต้นนะครับเงินต้นในปีที่2เนี่ยจะต้องนำเงินรวมกันนะครับหรือเงินสุดท้ายที่เรามีในปีแรกเนี่ยเอามาคิด นะก็จะกลายเป็น2คูณกับ2,040 คิดง่ายๆเหมือนกับเรานำเงินไปฝากใหม่เลยอะครับเหมือนกับ 2,040 เนี้ย เราเป็นเงินของเราแล้วครับแล้วนำเงินก้อนนี้ไปฝากใหม่อีกทีนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะ เราก็ คิดเลขปกติเลยครับ0ตัด0นะครับ2คูณ204ได้408 408ส่วน10ข้างล่างนะครับได้ออกมาเป็น 40.8 ครับหรือ40 บาทกับ80 สตางค์นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปีที่2ปุ๊บได้ดอกเบี้ยนะครับได้ดอกเบี้ย สำหรับปีที่2เนี่ยเราจะตอบว่าได้ดอกเบี้ย40 บาทกับ80 สตางค์นะแล้วก็เราจะมีเงินรวมครับ เงินรวมต้องนำเงินต้นมาคิดนะครับก็คือ 2,040 บวกกับ40 บาท80 สตางค์ครับ คำตอบที่ได้จะออกมาเป็น 2,000 กับอีก80 บาทแล้วก็80 สตางค์นั่นเองครับนี่คือคำตอบครับ เพราะฉะนั้นครับ เขาถามว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดนะครับตัวอย่างนี้นะครับจะได้ดอกเบี้ยเท่าใดได้ดอกเบี้ยเท่าใดเนี่ยเราก็ต้องคิดดอกเบี้ยทั้งปีที่1แล้วก็ดอกเบี้ยปีที่2ครับดอกเบี้ยปีที่1ได้40 บาท ดอกเบี้ยปีที่2ได้40 บาทกับ80 สตางค์จริงไหมดอกเบี้ย2ปีรวมกันคือ80 บาท ขอเขียนตรงนี้เลยนะครับขอเขียนคำตอบตรงนี้นะกับ80 สตางค์ครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเยอะกว่า การคิดดอกเบี้ยปกตินะครับ นะตัวอย่างข้อที่19เนี่ย มันจะได้ดอกเบี้ยแค่80 บาทจริงไหมพอเป็นข้อที่20นะครับคิดดอกเบี้ยทบต้นนะได้เป็น80 บาทกับ80 สตางค์นะฮะทีนี้เนี่ยเขาถามว่าจะได้เงินรวมในธนาคารเท่าไหร่นะครับเงินรวมในธนาคารก็ต้องตอบเป็น 2,000 ขอเขียนคำตอบตรงนี้นะ 2,080 บาท แล้วก็80 สตางค์ครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ก็ข้อ19กับข้อ20นะไปทบทวนดูดีๆนะครับเพราะว่าจะเป็นโจทย์รูปแบบที่ โจทย์คล้ายกันมากแต่เพิ่มแค่คำคำเดียวอะครับคือคำว่าดอกเบี้ยทบต้นนะครับไปลองทำความเข้าใจกับโจทย์ดูอีกทีนะครับ ว่า2แบบนี้มันมีความต่างกันยังไงขั้นตอนการคิดนะครับขั้นตอนการคิดมันมีความแตกต่างกันแบบไหนนะข้อที่20เสร็จแล้วครับมา ทีนี้ครับมาดูต่อข้อที่21ข้อที่21เนี้ย ก็จะมีความแตกต่างอีกครับ เขาบอกว่านำเงิน 10,000 บาทไปฝากธนาคารครับเอาไปฝากธนาคารอีกแล้วครับได้ดอกเบี้ย1% ต่อปีแต่ปัญหาคือครับไม่ได้ฝากครบปีครับ ข้อที่21เนี่ยคนคนนี้เขาไม่ได้ฝากครบปีเขาฝากแค่292วัน นะเขาอยากรู้ว่าถ้าฝากเงินแค่292วันจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทครับ สิ่งแรกนะครับเราต้องกำหนดตัวนี้ขึ้นมาครับ1ปีเนี่ยนะครับ1ปีนะครับเดี๋ยว1ปีมีกี่วันครับ1ปีเนี่ยมี365วันเรากำหนดตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ 1 ปีเนี่ยมี365วันคนคนนี้เขาไม่ได้ฝากเต็มปีจริงไหมเขาฝากแค่292วัน หมายความว่าไงครับหมายความว่าคนคนนี้ที่เอาเงินไปฝากอ่ะเขาฝากเงินแค่292ส่วนด้วย365วันครับ ขอโทษนะครับ คนคนนี้ฝากเงินแค่292ส่วนด้วย365ปีครับ ดูอีกทีหนึ่งตัวนี้มายังไง292ส่วน365 365เนี่ยคือเต็มปีนะครับทั้งปีเลยมี365วัน ฝากแค่เท่าไหร่292ถ้าคิดเป็นเศษส่วนก็คือ มีแค่292ใน365นะครับนี่คือที่มาที่ไปนะครับหรือความหมายของมันเรานำมาเขียนเป็นเศษส่วนนะทีนี้ได้แล้วมาดูเรื่องของดอกเบี้ยกันบ้างนะครับว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาบอกว่าดอกเบี้ยร้อยละ1ครับ ดอกเบี้ยร้อยละ1ก็คือ 1% หรือถ้าเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน100ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนที่เราทำในทุกๆข้อเลย ดอกเบี้ยต้องคิดเทียบกับเงินต้น เงินต้นข้อนี้คือ100บาทขอโทษครับเงินต้นข้อนี้คือ 10,000 บาทเพราะฉะนั้นก็คือนำเศษ1ส่วน100ไปคูณกับเงินต้นนะครับก็คือคูณด้วย 10,000 แต่ยังไม่จบครับข้อนี้ทำไมยังไม่จบครับเพราะว่ามีฝากเงินไม่ได้ฝากเต็มปีใช่ไหมครับ ฝากแค่292ส่วน365ถ้าเราไม่ได้ฝากเงินเต็มปีนะครับเราต้องนำ292ส่วน365ไปคูณอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็คิดเลขออกมาครับ0ตัด0นะครับ0ตัด0จะได้100คูณกับ292หารด้วย365นะทีนี้เนี่ยตัวเลขอันนี้นะครับ292หารด้วย365เนี่ย ถ้าทำโจทย์บ่อยๆมันจะคุ้นเคยนะครับ มันจะสามารถตัดได้นะครับ เราจะใช้เลข73ในการตัดทีนี้พอบอกเอาเลข73ในการตัดหลายคนเงยหน้าเลยนะครับบอกเฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ยเอาเลข73ตัด ทำโจทย์บ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีเรียกว่ามันจะมีความคุ้นเคยไปเองว่า365เนี่ยมันมีเลขอะไรตัดได้บ้างนะเอา73ตัด นะครับ73ตัด365ได้เลข5 73ตัด292ได้เลข4นะครับ ที่เหลือก็คิดเลขธรรมดานะครับ4คูณ100ก็ได้400 ข้างล่างส่วนด้วย5ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้400ส่วน5ตอบ80ครับ ข้อนี้นะครับเขาถามว่าจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทก็ตอบว่าได้ดอกเบี้ย80บาทนั่นเองครับข้อนี้ตอบได้ดอกเบี้ย80บาทครับ สิ่งที่แตกต่างกับข้ออื่นก็คือข้อนี้ไม่ได้ฝากเงินเต็มปีนะครับข้อนี้ฝากแค่292วันนะเราในการคำนวณก็อย่าลืมนำ292มาหาร365ก่อนนะครับ นะเพราะมันไม่ได้คิดเต็มปี ข้อที่21เรียบร้อยแล้วครับ ดูต่อข้อที่22ครับ ข้อ22เนี่ยเป็นเรื่องของการกู้เงินบ้างนะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงิน มีการกู้ยืมเงิน 20,000 บาทจากธนาคารครับธนาคารแห่งนี้คิดดอกเบี้ย10%ต่อปี นะถ้าหมายความว่าถ้าคิดทั้งปีเลยอะครับหมดปีเนี่ยจะต้องจ่ายดอกเบี้ย10%แต่เผอิญครับ คนคนนี้เนี่ยบังเอิญว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้จ่ายธนาคารไม่ได้กำหนดให้จ่ายตอนสิ้นปีครับตอนครบ1ปีกำหนดชำระหนี้เนี่ยแค่73วัน นะ73วันต้องนำเงินมาจ่ายแล้วนะครับไม่ใช่เงินไม่ต้องแบบหมดปีนะครับถึงมาจ่าย จะต้องชำระเงินทั้งหมดเท่าใดครับ ถ้ามันไม่ได้เต็มปีนะถ้ามันไม่ได้เต็มปีต้องคิดแบบเมื่อสักครู่ครับนะว่า1ปีมี365วัน นะครับ1ปีมี365วันเขาใช้เวลาชำระหนี้เนี่ย73วันจริงไหม ถ้าใช้เวลาชำระหนี้73วันเนี่ยก็คือครับใช้เวลาข้อนี้นะครับใช้เวลาชำระหนี้ คำว่าชำระหนี้ก็คือจ่ายคืนหนี้นะครับชำระหนี้คือจ่ายคืนหนี้ใช้เวลาชำระหนี้ข้อนี้ก็คือ73ส่วนด้วย365ครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของดอกเบี้ยบ้างนะครับว่าเขาจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ ดอกเบี้ยของเราครับ10%ต่อปี10%ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนตอนนี้ต้องคล่องแล้วนะครับเราเขียนกันบ่อยมากคือ10ส่วน100ดอกเบี้ยคิดจากเงินต้นครับดอกเบี้ยคิดจากเงินต้นก็คือเงินต้นกี่บาทครับ 20,000 บาทเราก็คูณด้วย 20,000 เข้าไป แต่ว่าครับอย่าลืมดอกเบี้ย10%นี่คิดต่อปีใช่ไหมทั้งปีเลยอ่ะถึงจะ10%แต่ว่าไม่ได้ฝากทั้งปีนี่ ขอโทษครับไม่ได้กู้เงินมาทั้งปีนี่กู้มาแค่73ส่วนด้วย365ถ้ามันไม่ได้เต็มปีนะครับเราต้องคูณตัวเลขเข้าไปด้วยนะครับคูณตัวเลขว่า เขาใช้เวลาชำระหนี้เท่าไหร่นะครับอย่าลืมต้องเอาคูณตัวนี้ด้วยนะครับคูณ73ส่วนด้วย365ด้วยเพราะว่าไม่ได้ครบทั้งปี นะ73ส่วนด้วย365ก็ตัดแบบตัดเศษส่วนเลยครับได้เศษ1ส่วน5 0ตัด0ครับ0ตัด0ก็จะได้เป็นเศษได้เป็น 2,000 แล้วก็ส่วน 5 2,000 ส่วน 5 ถ้าเราตัดเลขออกมาจะได้ออกมาเป็น400ครับ หมายความว่าข้อนี้ดอกเบี้ยที่ธนาคารจะได้จากเราคือ400 บาทนั่นเองครับ คำถามของโจทย์ข้อนี้ครับโจทย์เขาถามว่าจะต้องชำระเงินเท่าใดครับจะต้องชำระเงินทั้งหมดเท่าใดนะก็ต้องชำระเงินทั้งหมดนะครับ การที่เรากู้เงินธนาคารมาเนี่ยเราต้องจ่ายเงินต้นคืนเขาด้วยนะครับจ่ายเงินต้นไป 20,000 นะครับแล้วก็ต้องจ่ายส่วนที่เป็นดอกเบี้ยอีก400ครับ20,000 คือเงินต้นที่เรายืมมานะครับ400 คือดอกเบี้ยคิดรวมกันแล้วเบ็ดเสร็จครับต้องจ่ายเงินคืนทั้งหมด 20,000 กับ 400 บาทนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ก็ทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาในส่วนของบทประยุกต์นะบทประยุกต์เป็นบทหนึ่งที่มีโจทย์หลากหลายแบบนะครับแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนมากบทนี้เนี่ย ยังไงซะนะครับรบกวนกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆให้เวลากับมันหน่อยนะครับแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจกับมันเยอะหน่อยนะครับแต่พอทำได้แล้วเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับบทนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากหรอกนะพยายามทำความเข้าใจฝึกทำโจทย์เยอะๆเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นชำนาญขึ้นนะครับก็ บทนี้เนื้อหาทั้งหมดมีเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บทหน้าครับสวัสดีครับ